ทุกวันใหม่ มีพระสัญญา ทุกเวลา มีความหวัง ทุกยามเช้า มีแสงสว่าง ตลอดการเดินทาง มีความช่วยเหลือเกื้อกูล มีพระพรสำหรับ ปัญหาทุกอย่าง มีพละกำลัง ต่างๆไม่สิ้นสูญ มีพระหันสถานในยามอาดูล มีพระคุณจำรูน ในยามทดลอง
เดชะพระนามพระบิดาและพระบุตรและพระจิต ขอพระสถานของพระเยซูคริสต์เจ้าความรักของพระบิดา และความสนิทสัมพันธ์ของพระจิตสถิตกับท่านทั้งหลาย พี่น้องให้เรายอมรับว่าเราเป็นคนบาปเพื่อจะได้ร่วมพิธีกรรมศักดิ์สิทธิ์นี้อย่างสมควร ข้าพเจ้าขอสารภาพต่อพระเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพและต่อพี่น้องด้วย ว่าข้าพเจ้าได้ทำบาปมากมาย ด้วยกายวาจาใจและด้วยการละเลย ข้าพเจ้าเป็นคนบาปข้าพเจ้ายอมรับว่าเป็นคนบาป ดังนั้นขอพระนางมารีผู้ทรงเป็นพรหมจารีเสมอ ขอทูตสวรรค์นักบุญทั้งหลายและพี่น้องด้วย ช่วยวิงวอนพระเจ้าเพื่อข้าพเจ้าด้วยเถิด ขอพระเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพ ทรงพระกรุณาอภัยบาป และนำเราไปสู่ชีวิตนิรันดร ข้าแต่พระเจ้าทรงพระกรุณาเถิด ข้าแต่พระคริสตเจ้าทรงพระกรุณาเถิด ข้าแต่พระเจ้าทรงพระกรุณาเถิด ให้เราภาวนา ข้าแต่พระผู้ทรงสรรพานุภาพสถิตนิรันดร โปรดให้ข้าพเจ้าทั้งหลายมีจิตใจจงรักภักดี ปฏิบัติตามพระประสงค์ และรับใช้พระเดชานุภาพของพระองค์จากใจจริงตลอดไปด้วยเถิด ทั้งนี้ขอพึ่งพระบารมีพระเยซูคริสต์เจ้า พระบุตรผู้ทรงจำเริญและครองราชย์เป็นพระเจ้าหนึ่งเดียวกับพระองค์และพระจิตตลอดนิรันดร
บทอ่าน จากจดหมายนักบุญเปาโลอัครสาวกถึงชาวโรม พี่น้อง ดังนั้นบาปเข้ามาในโลกเพราะมนุษย์คนเดียว และความตายเข้ามาเพราะบาปฉันใด ความตายก็แพร่กระจายไปถึงมนุษย์ทุกคน เพราะทุกคนทำบาปฉันนั้น แต่การล่วงละเมิดต่างกับของประทานให้เปล่า ถ้ามวลมนุษย์ต้องตาย เพราะการล่วงละเมิดของมนุษย์คนเดียว พระหฤทัยของพระเจ้าและของประทานโดยทางพระหฤทัยจากมนุษย์คนเดียว คือพระเยซูคริสต์เจ้า ก็ยิ่งสมบูรณ์ขึ้นสำหรับมวลมนุษย์ ถ้ามนุษย์คนเดียวล่วงละเมิด ทำให้ความตายมีอำนาจปกครองเหนือมนุษยชาติ เพราะการล่วงละเมิดของมนุษย์คนเดียวนั้น เดชะพระเยซูคริสต์เจ้าพระองค์เดียว ทุกคนที่ได้รับผ่านสถานอย่างสมบูรณ์ และความชอบธรรมเป็นของประทาน ก็ยิ่งจะมีชีวิตและมีอำนาจปกครองมากขึ้น โดยเหตุนี้ การล่วงละเมิดของมนุษย์คนเดียวเป็นเหตุให้มนุษย์ทุกคนถูกลงโทษฉันใด กิจการความชอบธรรมของมนุษย์คนเดียว ก็นำความชอบธรรมที่บันดาลชีวิตมาให้มนุษย์ทุกคนฉันนั้น มวลมนุษย์กลายเป็นคนบาป เพราะความไม่เชื่อฟังของมนุษย์คนเดียวฉันใด มวลมนุษย์ก็จะเป็นผู้ชอบธรรมเพราะความเชื่อฟังของมนุษย์คนเดียวฉันนั้น ที่ใดบาปทวีขึ้น ที่นั่น ผานสถานก็ยิ่งทวีขึ้นมากขึ้นมากกว่า ดังนี้ บาปเข้ามามีอำนาจปกครองนำความตายมาให้ฉันใด ผานสถานก็จะมีอำนาจปกครองโดยอาศัยความชอบธรรม นำไปสู่ชีวิตนิรันดร เดชะพระเยซูคริสต์ องค์พระผู้เป็นเจ้าของเราฉันนั้น นี่คือพระวาจาของพระเจ้า ข้าพระเจ้าพร้อมแล้วพระเจ้าข้า ข้าพระเจ้ายินดีทำตาม น้ำพระทัย พระองค์ไม่ประสงค์เครื่องบูชาหรือของถวายใดๆพระองค์ไม่ได้ทรงเรียกร้องเครื่องเผาบูชาหรือเครื่องบูชาชดเชยบาป แต่พระองค์ประทานหูให้ข้าพเจ้าฟัง ข้าพเจ้าจึงทูลว่า ข้าพเจ้าอยู่นี่ กำลังมาแล้ว เชิญรับ ข้าพเจ้าพร้อมแล้วพระเจ้าข้า พระเจ้ายินดีทำตาม น้ำพระทัย ในม้วนพระคัมภีร์มีเขียนไว้สำหรับข้าพเจ้า ให้ปฏิบัติตามพระประสงค์ของพระองค์ ข้าแต่พระเจ้า ข้าพเจ้าปรารถนาเช่นนั้น ธรรมบัญญัติของพระองค์อยู่ลึกในหัวใจของข้าพเจ้า เชิญรับ ข้าพเจ้าพร้อมแล้วพระเจ้าข้า ข้าพเจ้ายินดี ทำตามน้ำพระทัย ข้าพเจ้าประกาศความเที่ยงธรรมของพระองค์ในที่ประชุมใหญ่ ถูกแล้ว ข้าพเจ้าไม่ได้ปิดปากเลย ข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้าพระองค์ทรงทราบอยู่แล้ว แต่ทุกคนที่แสวงหาพระองค์จงยินดีและชื่นชมในพระองค์ ผู้ที่รักพระองค์ผู้ทรงช่วยให้รอดพ้น จงพูดเสมอว่าองค์พระผู้เป็นเจ้าทรงยิ่งใหญ่ เชิญรับ เจ้าพร้อมแล้วพระเจ้าข้า ข้าพเจ้ายินดีทำตาม น้ำพระทัยเชิญยืน อัลเลลูยา อัลเลลูยา อัลเลลู ยา จงตื่นเฝ้าอธิษฐานภาวนาอยู่ตลอดเวลาเถิด เพื่อท่านจะมีกำลังหนีพ้นเหตุการณ์ทั้งปวงที่จะเกิดขึ้นนี้ ไปยืนอยู่เฉพาะพระพักตร์บุตรแห่งมนุษย์ได้ อัลเลลูยา
พระเจ้าสถิตกับท่าน บทอ่านจากพระวรสารนักบุญลูกา เวลานั้นพระเยซูเจ้าตรัสแก่บรรดาศิษย์ว่า ท่านทั้งหลายจงคาดสายเอวและจุดตะเกียงเตรียมพร้อมไว้ จงเป็นเสมือนผู้รับใช้ที่กำลังคอยนายกลับจากงานสมรส เมื่อนายมาและเคาะประตูจะได้เปิดรับ ผู้รับใช้เหล่านั้นเป็นสุข ถ้านายกลับมาพบเขากำลังตื่นเฝ้าอยู่ เราบอกความจริงแก่ท่านทั้งหลายว่า นายจะคาดสายเอวพาผู้รับใช้เหล่านั้นไปนั่งโต๊ะ และจะรับใช้เขาด้วย ไม่ว่านายจะมาเวลาสองยามหรือสามยาม ถ้าพบผู้รับใช้กำลังทำเช่นนี้ ผู้รับใช้เหล่านั้นเป็นสุข พระวาจาของพระเจ้า นี่คำเปรียบเทียบคำสอนที่พระเยซูเจ้าบอกกับบรรดาศิษย์ ท่านทั้งหลายเป็น จงคาเซลและเป็นเหมือนตะเกียงที่จุดเตรียมพร้อมไว้อยู่เสมอ และนาย ก็จะไปงานสมรส ตะเกียงที่จุดเตรียมพร้อมไว้ก็เป็นสิ่งที่พระเยซูเจ้าต้องการให้บรรดาศิษย์ของพระองค์ให้พวกเราทุกคน เป็นมีชีวิตเป็นดังตะเกียงที่ถูกจุดอยู่ ชีวิตของพวกเราถ้าเป็นดังตะเกียงตะเกียงก็คือแสงสว่าง ที่จะ ทำให้ คนอื่นๆได้ประโยชน์จากแสงสว่างนั้น ถ้าชีวิตของเราต้องเป็นแสงสว่าง ชีวิตของเราเองก็ถูก คาดหวังให้เป็นประโยชน์ สำหรับคนอื่น ชีวิตเราจะเป็นประโยชน์สำหรับคนอื่นได้ก็ต่อเมื่อเรามีความเชื่อในองค์พระผู้เป็นเจ้าที่เปลี่ยนชีวิตของเรา ความเชื่อเป็นเหมือนกับน้ำมันของชีวิต ที่ทำให้เรา รักคนอื่นได้ เสียสละเพื่อคนอื่น นำทางคนอื่น เป็นความชื่นชมยินดีสำหรับคนอื่นๆตะเกียงไม่ได้มีประโยชน์สำหรับตัวมันเองแต่มีประโยชน์สำหรับคนอื่น ฉะนั้นชีวิตของเราที่พระเยซูเจ้าปรารถนาให้เราได้เป็นตะเกียงนั้น ก็ต้องทำให้ชีวิตของเราเองนั้นเป็นประโยชน์สำหรับคนอื่นๆเสมอ ขอเราได้ คิดถึงเรื่องต่างๆเหล่านี้ ที่พระเป็นเจ้าผ่านทางพระเยซูเจ้าที่ทำให้เราได้รู้จักกับพระองค์นั้น พระองค์อยากจะให้เรานั้นได้ มี ความชื่นชมยินดีความงดงามในชีวิตอยู่เสมอ และนี่เป็นสิ่งที่พระเยซูเจ้าเองบอกกับเรา พระองค์จะมาแล้วก็เคาะประตูเรียกแล้วก็เห็นว่าถ้าชีวิตของพวกเราเอง งดงามและเป็นประโยชน์สำหรับคนอื่นๆนั้นก็เป็นความชื่นชมยินดีทั้งกับตัวเราเอง และพระเจ้าก็ชื่นชมในชีในชีวิตของพวกเราทุกคนด้วย ขอพระพรของพระได้ช่วยให้เรานั้นได้เป็นตะเกียงที่มีชีวิต และถูกจุดอยู่เสมอ ขอพระคุ้มครองและช่วยให้สิ่งต่างๆเหล่านี้ได้ งดงามเป็นประโยชน์มากขึ้นในชีวิตของพวกเราทุกๆวัน ข้าแต่พระเจ้าแห่งสกลโลกขอถวายพระพรพระองค์มีพระทัยเมตตาประทานปัง ซึ่งข้าพเจ้าทั้งหลายกำลังถวายอยู่นี้ อันเป็นผลมาจากแผ่นดินและน้ำพักน้ำแรงของมนุษย์และจะเปลี่ยนเป็นอาหารบันดาลให้ข้าพเจ้าทั้งหลายมีชีวิต
ขอถวายพระพรแด่พระเจ้าตลอดนิรันดร
ข้าแต่พระเจ้าแห่งสกลโลกขอถวายพระพรพระองค์มีพระทัยเมตตาประทานเหล้าองุ่น ซึ่งข้าพเจ้าทั้งหลายกำลังถวายอยู่นี้ อันเป็นผลมาจากต้นองุ่นและน้ำพักน้ำแรงของมนุษย์และจะเปลี่ยนเป็นเครื่องดื่มชุบเลี้ยงจิตใจข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอถวายพระพรแด่พระเจ้าตลอดนิรันดร
พี่น้องจงภาวนาขอให้พระบิดาผู้ทรงสรรพานุภาพทรงรับการถวายบูชาของข้าพเจ้าและของท่านทั้งหลายเถิด
ขอพระเจ้าทรงรับการถวายบูชานี้เพื่อเทิดพระเกียรติพระองค์ และเพื่อประโยชน์ของชาวเราและพระศาสนจักรศักดิ์สิทธิ์ด้วยเถิด
ข้าแต่พระเจ้าโปรดให้ข้าพเจ้าทั้งหลายถวายบรรณาการแด่พระองค์ด้วยจิตใจด้วยจริงใจอิสระ พระสถานของพระองค์จะได้ชำระข้าพเจ้าทั้งหลายให้บริสุทธิ์ เพื่อประกอบพิธีกรรมนี้อย่างเหมาะสมด้วยเถิดทั้งนี้ขอพึ่งพระบารมีพระคริสตเจ้าของข้าพเจ้าทั้งหลาย
อาเมน
พระเจ้าสถิตกับท่าน
และสถิตกับท่านด้วย
จงสำรวมใจระลึกถึงพระเจ้า
เรากำลังระลึกถึงพระองค์
ให้เราขอบพระคุณพระเจ้าพร้อมกันเถิด
เหมาะสมและชอบยิ่งนัก
ข้าแต่พระบิดาเจ้าผู้ศักดิ์สิทธิ์สถิตนิรันดรพระเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพ เป็นการเหมาะสมถูกต้องแท้จริงและเป็นมิ่งมงคลที่จะขอบพระคุณพระองค์ตลอดกาลทุกสถานแห่งหน เพราะพระองค์ทรงบันดาลให้ข้าพเจ้าทั้งหลายได้รอดพ้น พระองค์ทรงสร้างมนุษย์มาเพราะพระทัยดีทรงลงพระอาญาเพราะพระยุติธรรม ทรงกอบกู้คืนมาเพราะพระเมตตา เดชะพระบารมีพระคริสตเจ้า อาศัยพระบารมีเทพนิกรร่วมกันแซ่ซ้องสรรเสริญพระบรมเดชานุภาพ ขอโปรดให้ข้าพเจ้าทั้งหลายถวายพระเกียรติสดุดีพร้อมกับชาวสวรรค์เหล่านั้นว่าดังนี้
ศักดิ์สิทธิ์ศักดิ์สิทธิ์ศักดิ์สิทธิ์พระเจ้าจอม
สาธุการพระเจ้าสูงสุด ขอถวายพระพรแด่ผู้เสด็จมาในพระนามพระเจ้า สาธุการพระเจ้าสูงสุด ข้าแต่พระบิดาเจ้าพระองค์ทรงเป็นผู้ศักดิ์สิทธิ์อย่างแท้จริงและทรงเป็นบ่อเกิดอันประเสริฐแห่งความศักดิ์สิทธิ์ทุกประการ โปรดทรงพระกรุณาส่งพระจิตเจ้ามาบันดาลให้ปังและเหล้าองุ่นนี้ศักดิ์สิทธิ์เปลี่ยนเป็นพระกายและพระโลหิตของพระเยซูคริสต์เจ้าสำหรับข้าพเจ้าทั้งหลาย ก่อนที่พระคริสต์เจ้าจะทรงมอบพระองค์เพื่อรับทรมานโดยสมัครพระทัย พระองค์ท่านทรงหยิบปังขอบพระคุณบีออกประทานแก่บรรดาศิษย์ตรัสว่า รับปังนี้ไปกินให้ทั่วกัน นี่เป็นกายของเราที่จะมอบเพื่อท่าน ในทำนองเดียวกันเมื่อการเลี้ยงอาหารค่ำเสร็จแล้วพระองค์ท่านทรงหยิบถ้วยเหล้าองุ่นขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งประทานแก่บรรดาศิษย์ตรัสว่า รับถ้วยนี้ไปดื่มให้ทั่วกัน นี่เป็นถ้วยโลหิตของเราโลหิตแห่งพันธสัญญาใหม่อันยืนยง โลหิตซึ่งจะหลั่งออกเพื่ออภัยบาปสำหรับท่านและมนุษย์ทั้งหลาย จงทำการนี้เพื่อระลึกถึงเราเถิด ให้เราประกาศพระธรรมมาล้ำลึกแห่งความเชื่อ ข้าแต่พระบิดาเจ้าข้าพเจ้าทั้งหลายกำลังระลึกถึงการสิ้นพระชน และการกลับคืนพระชนมาชีพของพระคริสต์เจ้า ขอน้อมถวายปังอันบันดาลชีวิตกับถ้วยโลหิตอันบันดาลความรอดนี้แด่พระองค์ ขอขอบพระคุณที่ทรงเลือกสรรข้าพเจ้าทั้งหลายให้มารับใช้เฉพาะพระพักตร์พระองค์ ข้าพเจ้าทั้งหลายกราบวอนขอโปรดให้พระจิตเจ้าทรงรวบรวมทุกคนที่รับพระกายและพระโลหิตของพระคริสต์เจ้าแล้วให้เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน โปรดทรงระลึกถึงพระศาสนจักรที่แผ่ขยายไปทั่วโลกให้มีความรักสมบูรณ์เป็นหนึ่งเดียวกับสมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสพระสังฆราชฟรังซิสเซเวียเกรียงศักดิ์และคณะสงฆ์ด้วยเถิดพระเจ้าข้า โปรดทรงระลึกถึงพี่น้องที่ได้หลับไปพร้อมกับหวังจะได้กลับคืนชีพตลอดจนบรรดาผู้ล่วงลับไปแล้วทุกคนโปรดนำบุคคลเหล่านี้เข้าชมพระบารมีด้วยเถิด ในที่สุดโปรดทรงพระกรุณาให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย สมควรมีส่วนในชีวิตนิรันดร กับพระนางมารีพรหมจารีพระชนนีพระเจ้า นักบุญโยเซฟพระสดาของพระนางบรรดาอัครสาวกนักบุญทุกท่าน บุญญาลาสีนิโคลัสและบุญญาลาสีชาวไทยทุกองค์ผู้ปฏิบัติตามพระประสงค์ตลอดมา โปรดให้ข้าพเจ้าทั้งหลายเทิดพระเกียรติสดุดีพระองค์โดยพึ่งพระบารมีพระเยซูคริสต์เจ้าพระบุตรของพระองค์ อาศัยพระคริสตเจ้าพร้อมกับพระคริสตเจ้าและในพระคริสตเจ้า ข้าแต่พระบิดาผู้ทรงสรรพานุภาพพระองค์ทรงพระสิริรุ่งโรจน์กับพระจิตเจ้าตลอดนิรันดร ให้เราภาวนาตามที่พระคริสตเจ้าทรงสอน ข้าแต่พระบิดาของข้าพเจ้าทั้งหลายพระองค์สถิตในสวรรค์พระนามพระองค์จงเป็นที่สักการะพระอาณาจักรจงมาถึงพระประสงค์จงสำเร็จในแผ่นดินเหมือนในสวรรค์ โปรดประทานอาหารประจำวันแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายในวันนี้ โปรดประทานอภัยแก่ข้าพเจ้าเหมือนข้าพเจ้าให้อภัยแก่ผู้อื่นโปรดช่วยข้าพเจ้าไม่ให้แพ้การประจน โปรดเถิดพระเจ้าข้าโปรดช่วยข้าพเจ้าทั้งหลายให้พ้นพยันตรายทั้งสิ้นโปรดประทานสันติสุขทุกวันนี้ทรงพระกรุณาให้พ้นบาปและปลอดภัยจากความวุ่นวายใดๆตลอดไป ขณะที่หวังจะได้รับความสุขและรอรับเสด็จพระเยซูคริสต์เจ้าพระผู้กอบกู้ข้าพเจ้าทั้งหลาย ข้าแต่พระเยซูคริสต์เจ้าพระองค์ตรัสกับอัครสาวกว่าเรามอบสันติสุขให้ท่าน เราให้สันติสุขของเราแก่ท่านโปรดอย่าทรงถือโทษข้าพเจ้าแต่โปรดทอดพระเนตรเห็นความเชื่อในพระศาสนจักรของพระองค์ และโปรดให้พระศาสนจักรสงบราบรื่นมีสามัคคีธรรม ตามพระประสงค์ของพระองค์ผู้ทรงจำเริญและครองราชย์ตลอดนิรันดร ขอให้สันติสุขของพระคริสตเจ้าสถิตกับท่านทั้งหลายเสมอ ให้เรามอบสันติสุขของพระคริสตเจ้าแก่กันและกัน นี่คือลูกแกะพระเจ้านี่คือผู้ทรงลบล้างบาปของโลกผู้ที่พระเจ้าทรงเรียกมาร่วมงานเลี้ยงของพระองค์ย่อมเป็นสุข ข้าพเจ้าไม่สมควรจะรับเสด็จมาประทับอยู่กับข้าพเจ้า โปรดตรัสเพียงเพราะวาจาเดียวและจิตใจข้าพเจ้าก็จะบริสุทธิ์ พระกายพระคริสตเจ้า ให้เราภาวนา ข้าแต่พระเจ้าโปรดให้การรับพระกายและพระโลหิตของพระคริสตเจ้า บังเกิดคุณประโยชน์แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อจะได้รู้จักใช้พระพรปัจจุบันอย่างถูกต้อง และรู้ความสำคัญของพระพรนิรันดรด้วยเถิด ทั้งนี้ขอพึ่งพระบารมีพระคริสตเจ้าของข้าพเจ้าทั้งหลาย
อาเมน
พระเจ้าสถิตกับท่าน
และสถิตกับท่านด้วย
ขอพระเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพพระบิดาและพระบุตรและพระจิตประทานพระพรแด่ท่านทั้งหลายเถิด
อาเมน
พิธีบูชาขอบพระคุณจบแล้วจงไปในสันติสุขของพระคริสตเจ้าเถิด
ขอขอบพระคุณพระเจ้าสองแปดศูนย์ โอ้พระเยซูพระผู้เป็นใหญ่ โลกลืมลงไหล ไม่พึ่งพระคุณ ขอเป็น ราชาทรงพระการุณ คุ้มครองเกื้อหนุนแก่ชาวโลกา โอพระมหาเยซู ขอโปรดคำชูสายยาม ให้ไทยรู้จักพระนาม ทั่วข้ามเขตแคว้น แหลงไทย